เอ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 ลูก วันนี้งอแงทุกคนเป็นไรไม่รู้ให้อุ้มตลอดเลย เอเอ หืมหนูเป็นอะไรคะ หืมหนูเป็นอะไร เป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ให้อุ้มตลอดเลย เนี่ย จะร้องไห้เนี่ยจะร้องไห้แล้ว หนูเป็นอะไรอะลูก หนูเป็นอะไร หืมงอนอะไรไม่รู้ทุกคน งอไม่คืนด้วยเนี่ยจะร้องไห้แล้ว หืม หนูเป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไร วันนี้ น้องยางอแงมากเลยทุกคนคือ ไม่ใช่งอแงเขาเรียกว่าอะไร อ้อนอ่ะอ้อนอ้อนหมามีอ้อนหมามี ให้หมามีอุ้มตลอดเลยหนูเป็นอะไรลูก เราง่วงนอน เราง่วงนอนเหรอคะ หืม ให้หมามีอุ้มเหรอวันนี้หนูใส่ชุดสวยนะ หนูใส่ชุดสวยอะคะ แล้วไปไหนไปเที่ยวทิพย์หรอ ใส่ชุดสวย แล้วหลับแล้วทุกคน คือถ้าอ้อนแล้วอุ้มอ่ะน้องก็จะหลับนะคะ หลับทิพย์เหรอลูก หลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้วเหรอคะอ่ะ อ่ะซบมามีซบมามี ซบมามี หืม หลับยัง หลับยังคะลูกหลับยัง ง่วงนอนหนูง่วงนอน หนูง่วงนอนเบบีนอนเบบีนอน ใส่ชุดสวยวันนี้ทุกคน ดูชุดสิ ชุดสวย อ่ะนอนเบบีนอน อ่ะนอน เดี๋ยวแพรรี่ขอตัวกล่อมน้องนอนก่อนนะคะ ยาจะนอนกลางวันแล้วค่ะ นอน ไงเอเอลูกเอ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 ลูกเอเอ เอจ้าจ้าจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ